สวัสดีสวีเดนค่ะ มาชมดอกไม้กันจ้า แดดดีดีแต่ว่ากันก็ยังหนาวรู้สึกหนาวอยู่จ้ะ สิบเก้าองศา สิบเก้ายี่สิบนี่แหละจ้ะประมาณ อันซ่อนดอกไม้ วิสิบปะ นี่จ้ะ ก็ถือแดด ขาวเต็มป่าอยู่ค่ะ งามงามนะพี่น้อง งามเด้แมนแมนเบิดสุหมองสุบอน เอ้ยซุ่มไกลๆกัน นี่ นี่จ้ะ สวัสดีสวีเดนนะคะ หาเก็บผักจันพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึงเวลา เก็บหญ้านะคะเก็บหญ้า วัชพืชนั่นแหละพี่น้อง ก็ได้ผักเสียนนะจ๊ะเนาะ ได้ผักเสียน ได้ผักอีหยังก็ผักเออผักชีล้อม พี่น้องอันผู้เพิ่นอยู่สวีเดนเนาะจ้ะเพิ่นพาเอิ้นเนาะ ผักชีล้อม <laughs> นี่ ก็เป็นวัชพืชแหละพี่น้อง ก็จะหาชมบรรยากาศ เก็บผักไปนำเนาะจ้ะเนาะ เวลา ม่อนผักชีล้อมก็สิเป็นแบบนี้แหละจ้ะ ตอนนี้มันยังบ่ทันมีถาก เฮาก็หาเก็บ แบบนี้อะจ้ะนี่แบบนี้ เนื้ออ่อนๆเนาะ กินได้เอ้ย คุณยายนางเคยกินแล้ว กินได้นะคะเอาลวกจิ้มน้ำพริก ชมบรรยากาศไปเรื่อยเนาะ อันนี้ก็แม่นหมดแหละพี่น้อง ก็จะเอาแต่เฉพาะยอดเอายอดยอดนะจ๊ะแบบนี้ค่ะ เห็นพี่น้องคนพากิน กินได้ กินได้จะกินได้ เอาลวกจิ้มน้ำพริกตำแจ่ว ก็อร่อยดี ก็หาเอายอดยอดมัน อวบๆเนาะจ้ะเนาะแบบนี้ จังน้อยเขายังสิใหญ่ต้นใหญ่ตอนนี้เขาเพิ่งจะ เริ่มใบไม้ผลิเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แม่นเบิดนั่นล่ะอันนี้ต้นน้อยเขาเนาะจ้ะเนาะ ไปเขาก็ไปต่อ มาหาเก็บน้ำปลาน้ำดงนี่แหละพี่น้อง ชมบรรยากาศวันนี้วันวันศุกร์เมื่อนี้บ่ได้ไปทำงานจ้ะ เขาเฮ็ดไอ้อยู่ที่ทำงานเขาเฮ็ดระบบใหม่ ก็คือ เฮ็ดวันจันทร์ เฮ็ดงานวันจันทร์ถึงวันพฤหัส วันศุกร์ก็หยุดอาทิตย์หน้าก็ค่อยสลับกันนะนะ มันจะมีสองกลุ่มเนาะ ก็สลับกับ หมู่ อาทิตย์นี้เขาหยุดอาทิตย์หน้าเขาก็ไปเฮ็ดจังซี่นะก็สลับกัน นี่จ้ะ เราก็จะมาชมอันนี้ก็คือ วิซิปโป วิซิปปานั่นแหละนี่ อันนี้ก็เป็นวัชพืช เป็นดอกไม้ป่าเนาะพี่น้องเนาะ เห็นเขาสวยงามก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศสวยงาม อยู่ริมน้ำนี่งามพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ งามบ่เนาะ ฟังฟังขอบถนนพุ่นก็ถืกแดดเขาบานงาม ขาว บ่ได้หดน้ำหดในดอกพี่น้อง นี่มึง สู้มีเบิ่งไกลๆ ข้างบนน่ะก็เป็นถนนจ้ะ ไปเราก็จะไปชมต่อเนาะ หาเก็บผักไปน้ำนา นี่ก็เป็นน้ำตก อ่ะผักก็ว่างไว้นี่แหละ ผักก็ว่างไว้ เขาก็จะไปถ่ายบรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนาะ เบิ่งผู้เดียวมันก็บ่ม่วน มันงามไหมพี่น้องคุณนะ ป้าอัน ยี่สิบปะ เป็นเดินเป็นเดินไปคุณนะ เป็นงามงามพี่น้องบรรยากาศดีดี อันนี้แม่นเบิร์ดเลยนี่ อากาศสุดยอดมากเลย หายใจเต็มปอดเพราะว่าเพิ่งมาจากเมืองไทยพี่น้อง อากาศบ้านเฮาอุ้ยสุดร้อนเลย เข้าใจเลยแหละ งามบ่พี่น้องงามบ่ มุมเก่ามุมเดิมอุ้ยเขาถือเขาถือไอ้ แถวนี้แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง ขึ้นเต็มเดินขึ้นเต็มป่านั่นล่ะดอก ดอกไม้มันเป็นดอกไม้ป่า ฮอดวิฮอดเวลาเขาสิพีสิบาน ดอกอันนี้ไปแล้วก็ดอกอันใหม่ก็มาที่พี่น้อง แต่ว่าอันนี้ดอกไข่โพลีเลียชื่อเขา อันนี้ก็ ขึ้นเองตามธรรมชาติ ถ่ายทุกปีอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนงามบ่พี่น้อง งามเนาะ <coughs> โอ้ยขอโทษด้วยจ้ะ จาม โอ้ยมันงามแท้ งามสุดยอดอีหลี สีก็งามสวยสวยเบิ่งพี่น้อง สวยงามอลังการ ขึ้นทุกปีจ้ะพี่น้องแต่ว่าปีนี้เนี่ย เอ่อ บ้านโมที่เคยไปถ่ายดอกไม้น่ะ เพิ่นก็ว่ามันมันขึ้นดอกไม้บ่ค่อยขึ้นหลาย มันก็เป็นนำอากาศเด้อพี่น้อง นี่ ขึ้นเป็นหย่อมพี่น้องนี่ อันนี้กับบริเวณ หมองซุกหัวนอนไม่ใช่นั่งแหละ อากาศดี ตรงนี้มันก็จะเป็นมันจะน้ำท่วมนะพี่น้องมองนี่ เคยเอาผักมาปลูกเอาฟักทองเอาอหย่างมาปลูกน้ำกระท่วมมองนี่ เป็นแต่ขึ้นดีแท้ว่าซั่น เอามาลองปลูกเบิ่ง มันก็บ่ขึ้นเนาะ ถ่ายบรรยากาศสวยๆให้ดูนะคะ ไปก็จะไปต่อ โอ้มุมนี่งามแฮง ไอ้วิสดอกไม้เขาเดอเออเขาถือ พระอาทิตย์ถือแสงแดดเนาะเขาก็บาน นี่งามอีหลีเด้พี่น้อง บรรยากาศสวยงาม ไปเฮาไปต่อ พร้อมกับตาผัก เมาท์มอยไปนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้อง อืมตรงนี้มันก็จะเป็นคลองน้ำ คลองน้ำข้างบ้าน นี่จ้ะ น้ำไหล ไปต่อ หาเก็บผักไปนำ เมามอยไปพร้อม เบิ่งเมื่อวานนี่ยังเมื่อวานยังงามอยู่เด้อันอัน ต้น บ่แน่ใจ ว่ามันผักกูดเฮ้อบ่แม่น นี่จ้ะ ไม่แน่ใจ นี่ต้นเก่าเขา ได้เป็นตาแซ่บตาแซ่บ มันสิ ตอนไม้เบิง เขาเขาเริ่มขึ้น เขาเริ่มขึ้น ใหม่ๆน่ะอันนี้เขาใหญ่แล้ว แต่ว่าก็สิพอกินได้อยู่แล้วค่ะมันกินได้เนาะพี่น้องเนาะมึงที่ล่ะ เอาไปลวกกินน้ำพริก แต่ว่าท่านกล้ากินดอก เห็น หมู่เขาบอกว่ามันแมนอยู่ แม่นผักกูดอยู่ แต่ว่าบ่แน่ใจ ยังบ่ทันกล้ากิน ถามไอ้ ถามผู้รู้เพิ่นก็ว่าแม่นอยู่ว่าซั่น จักสิพิสูจน์แบบใด ต้องให้ผู้ผู้เพิ่นเคยกินเนาะ มาลองเอาไปกินให้กินเบิ่งอะนะ นี่ก็ต้นเก่าเขานี่นี่ต้นเขา นี่ใบเก่าเขาเนาะจ้ะ มันแม่นบ่ ถามผู้รู้ก็ บอกในเด้อจ้ะเด้อ เป็นตะลวกตะลวกเบิ่งที่นี่ มันขึ้นแถบน้ำ นี่แถวนี้นะแม่นเบิดเลยผัก คันแม่นผักกูดเนาะคันมันกินได้นี่ นี่จ้ะ ต้นต้นเขาสูงแหละ อันนี้ก็เขาสูงแล้ว มันกำลังปรุงกับมีเด้พี่น้อง นี่ มันกำลังปรุงตุปุติปิ นี่ แต่ยังไม่แน่ใจ ยังไม่กิน เพราะว่าถ้ากินได้มันมีทุกปีตรงนี้ใช่หมดเลยเนี่ย แล้วก็จะมี ผักกระเทียมนะจ๊ะเนาะนี่กระเทียม ต้นกระเทียมเพื่อนก็เอา เข้าต้น เข้าไปป่ามันนะเขา ดึงต้นไม้ปลูก นี่จ้ะ เอามาปลูกไว้เขาก็ขึ้นให้เฮาสิได้กินอยู่ดอกนี่ แสดงว่าแปลงผักแปลงนี้ก็จะให้แต่กระเทียมเขาขึ้น เขาก็จะบ่ปลูกผักอย่างอื่นเนาะ นี่ เอามาเน็บเน็บเน็บไว้ เขาก็ขึ้นให้เขากินอยู่ได้พี่น้องกำลัง กำลังออกดอกเลยได้นี่นี่ นี่ดอกเขา ดอกกำลังออก นี่กำลังกำลังแตกดอก ดอกกระเทียมนี่จ้ะดอกเขา อืมกำลังแตกดอก แต่ว่าก็อัน มาเอาใบเขาไปกินแน่ละล่ะกินก็ตำบักหุ่งกินหยัง น่าจะเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ผักป่า เขาเขาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่ง อันนี้อยู่รอบบ้านนี่ละจ้ะ สิพาไปเบิ่งอัน ผัก ผักเสียน ผักเสียน นี่ผักเสียน เอาผักเสียนมาปลูกไว้ เอามาแต่สต็อกโฮมนี่นี่นี่ผักเสียน เอาว่านี้ใบแถวนี่เขาก็ อันนี้ต้นเก่าเขานี่ ใบ ใบ หลากมาหมดแหละ นี่จ้ะ อันที่ว่าต้นใหญ่เนี่ยหมายถึงว่าไอ้รากเก่าเงาเก่ามัน ของปีที่แล้วมันก็เลยขึ้นใหญ่ หนึ่งม้วนน้อยๆที่ว่าเม็ดเขาโลนมันก็จะเป็นจากแบบนี้จ้ะ ก็จะโลนแพร่พันธุ์ไปเนาะ แถบนี้ก็แม่นเบิดอยู่ นี่ กิ่งแห้งๆนี่ก็แม่นต้นเก่าเขาเลยจ้ะ เขาก็จะมาออก ออกหมากออกหยังออกดอกมันก็โลนมันก็ขึ้น นี่จ้ะแถบนี้ก็แม่นเบิดนั่นแหละ จักสิได้กินเขาบ่ได้กินก็บ่ฮู้คือกัน ก็แพร่พันธุ์ไปให้เขาขึ้นอันนี้ก็ต้นเก่าเอามากินซะ เด็ดไป นี่จะต้นเก่าเขา นี่ แมว เอามาปลูกไว้เขาก็สิขึ้นโลนแบบนี้พี่น้องนี่ต้นอ่อนเขา คันน้ำอุดมสมบูรณ์แบบว่า ขึ้นให้ได้กินนี่แถบนี้นะแม่นเบิดแล้วล่ะไม่ต้องไป ในป่าก็ได้กินเนาะ นี่ ขอบคุณทุกการติดตามและ รับชมนะคะทุกท่าน พอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ